สวัสดีครับเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ วันนี้พี่เราพี่วาพี่เทวานะครับ ก็นำข้าวสารตามคำสัญญาจากท่านนะครับ ที่จะเอามาให้กับพี่น้องคนรักสจจันทร์นะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆพวกเรานะครับ ต้องขอบคุณพี่วาพี่วาเป็นไงเอาอะไรมามั่งพี่วันนี้อะไรมามั่งเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมเอาข้าวสารมาสามสิบถุงนะครับ ถุงถุงละห้าโล แล้วก็ ท่อนหนึ่งท่อนประมาณห้าสิบโล
โอ้โห โอ้แล้วนี้อีก
แล้วก็มีเป๊ปซี่หนึ่งแพ็คโค้กหนึ่งแพ็ค
โอ้โห
คือมามอบให้กับ คนที่อยู่ในกลุ่มสจไว้ช่วยไว้กินกันอะไรกันนะคือเขาเรียกว่าด่านหลังด่านหลังนะไว้ให้กินกันอะไร
ครับ
กลุ่มทำงาน
กันนะเป็นห่วงคนที่ทำงานนะตรงนี้ผมเห็นความสำคัญมากนะด่านหลังนี่สำคัญครับ
ครับ
ครับ
พี่เทวาก็อยู่ในกลุ่มคนรักสจจันทร์ด้วยครับพี่จันทร์ครับเป็นไงมั่งพี่วาก็ครับ
ครับก็สวัสดีนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เทวานะครับที่เป็นห่วง ผมเสมอมานะครับแล้วก็ร่วมกันมาสี่สิบกว่าวันนะครับไม่ได้หยุดเหมือนกันทุกวันถึงวันนี้ไม่ได้แจกท่านก็มานะครับเมื่อวานก็ไปช่วยอยู่ที่หน่วยฉีดวัคซีนของท่านอนุชาสะสมทรัพย์ท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์วันนี้ท่านด้วยความห่วงใย
อืม
กลุ่มคนทำงานบอกกลุ่มคนทำงานของคนรักสจจันนี่นำข้าวสารอย่างดีเลยครับนี่
อืม
ห้าอ่าสามสิบถุงพร้อมอีกหนึ่งท่อนแล้วก็น้ำดื่มมานะครับมาไว้ให้กับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้พี่เทวาเป็นคน
อืม
ส่งให้กับมือกับกลุ่มทำงานเพราะกลุ่มทำงานเราก็ยังไม่ได้หยุดกันนะฮะวันนี้ยังยังยังทำเผือกกันอยู่นะครับยังทำเผือกกันอยู่
อ๋อนี่ยังทำอยู่ครับนี่
นะครับ อ่าอีกอีกห้าห้าร้อยถุงนะครับที่จะไปช่วยพี่หนุ่มเลเซอร์วันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันประชุมเพลิงศพพ่อพี่หนุ่มเลเซอร์เราจะเอาไปแบ่งปัน ให้กับพี่น้องในเขตตากล้องได้ทานกันบ้างนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่เทวา
ครับ
ครับผมครับ
ครับนี่ครับคือสังคมดีๆของพวกเรานะครับนี่ต้องขอบคุณครับท่านสจบรรทูลสนน้อยนะครับแล้วก็พี่เทวาครับ ก็นี่กลุ่มคนรักสจจันทร์ครับยังทำหน้าที่เช่นเดิมครับแม้เป็นวันหยุดนะครับ ขอขอบคุณครับ